โอเค สวัสดีครับอ่า อ่าปัญหาอ่าข้อสอบที่ครูให้ อ่านักเรียน ไปทำนะครับ ก็คือครูครูทำอยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะ และไอ้มันจะมีปลั๊กอินครับ ซึ่ง อ่าในหน้าจอของครูเนี่ย ก็จะมีปุ่มให้กดเล่นนะครับ เหมือน อ่าเหมือนเรากดเล่นเล่นเพลงอยู่ใน YouTube เนาะ แต่ว่าพอมันเอามาเปิดในโทรศัพท์ครับ ก็คือน้องๆก็จะเห็นลิงก์แบบนี้ถูกไหมครับ มันไม่มีปุ่มอะไรให้กดเลย สมมุติว่าเรากด ไปเลยในลิงก์แบบนี้ มันก็จะออกเป็นอะไรก็ไม่รู้ ถูกไหมครับ อ่าอันนี้คือเป็นปัญหาที่น้องๆถามครูวันนี้นะครับเนาะ อ่าแก้ปัญหานี้นะครับ น้องๆก็จะต้องทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนาะ มาที่เดิมครับ เนาะก๊อปทั้งหมดนะครับ เรากดค้างนะครับเนาะแล้วก๊อปทั้งตัวอักษรภาษาไทยนะครับ และลิงก์ที่มันมีอยู่นะครับเนาะ ก๊อปเข้ามานะครับ ครูก๊อปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นะครับ และเข้าไปที่ อ่า Messenger นะสมมตินะครับ สมมติอยู่ตรงนี้นะครับ สีตรงนี้นะครับ และกดส่งเข้าไป โอเคนะ น้องๆก็จะเห็น อ่ามันมีทั้งไอตัวอักษรเป็นอ่าลำดับข้อข้อสอบถูกไหมครับ ทีนี้น้องๆก็กดเข้าไปต่อนะครับ กดเข้าไปในรูปภาพเลยนะ ทีนี้เห็นไหมครับน้องๆก็จะเห็นไอ้ปุ่มที่เป็นปุ่ม play นะให้กดเล่นนะครับ ก็จะทำวิธีการแบบนี้นะครับ
ជំរាបសួរ
น้องจะได้ยินเสียงครูที่บันทึกไว้นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีแก้ปัญหานะครับ ก็คือต้องก๊อปทั้งหมดนะครับทั้งตัวอักษรทั้งตัวเลขข้อนะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราคัดลอกแต่ลิงก์เข้ามามันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็น่าจะนะครับ แก้ปัญหาให้น้องๆได้นะครับเอาไปทำค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้อง อรีบร้อนนะครับเนาะมีข้อ ฟังทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับก๊อปแล้วก็เอาไปส่ง ในแชทของใครก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็
ជំរាបសួរ។
ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ